Style. Style is the answer to everything.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอัปเดตกับตัวรถเข้าใหม่กันอีกแล้ว เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ ยังไม่ได้ทำความสะอาด ยังไม่ได้เก็บงานใดๆ รถสวยพร้อมใช้งานไม่น้อยอีกด้วยค่ะ วันนี้ปุ่นมาอยู่กับ Honda City ซึ่งลูกค้าเก่าเขาแต่งทรงมาให้แล้วเรียบร้อย พี่ๆคนไหนหาอยู่ไม่ควรพลาด รถจะสวยและน่าใช้งานขนาดไหนไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เรามาอยู่กับตัวรถเข้าใหม่ ซึ่งได้เป็นตัวรถเก๋งรุ่นฮิตรุ่นยอดนิยมกันอีกรุ่นหนึ่งอย่างตัว Honda City รุ่น 1.5V รถปี 2011 เกียร์ออโต้ ตัวรถคันนี้เขาได้เป็นตัวสีขาวสภาพสวยสภาพดีน่าใช้งานกันมากๆค่ะ ลูกค้าเก่าเขาใส่ชุดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยครบคัน และสำหรับตัวราคานะคะ จากราคาหน้าป้ายปกติคันนี้ตั้งอยู่ที่ 248,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 228,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถสภาพสวยๆไปไว้ใช้งาน ไม่ควรพลาดสำหรับ City คันนี้ และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้ากันก่อนค่ะ ด้านตัวด้านหน้าของเขานะคะ บอกได้เลยว่าดูสวยดูเต็มมากๆ กระจังด้านหน้าได้เป็นตัวสีเทาแบบนี้ค่ะ รับกับตัวโลโก้ของตัว Honda กรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ได้เป็นตัวไฟเดิมมาจากโรงงาน ด้านล่างชุดกันชนของเขานะคะ ลูกค้าเก่าติดตั้งเป็นตัวสเกิร์ตมาให้แล้วเรียบร้อยน่าใช้งาน มาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกกันถึงคู่หน้าอีกด้วยค่ะ ด้านข้างตัวรถคันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันต่อพร้อมๆกัน สีขาวสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้ม ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา และตัวล้อแม็กของเขาลูกค้าเก่าเขาใส่เป็นตัวล้อแม็กแต่งซิ่งมาให้แล้วเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งมาอย่างแน่นอนค่ะ ซีรีส์ยางคันนี้ได้ใช้เป็นตัว 205/45 ขอบ 17 อีกด้วย และสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างเดี๋ยวปุ่นพามาชมไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับตัวเบ้าจับประตูนี้เขาก็จะมีเป็นตัวกรอบครอบแบบโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งเปิดมาก็จะเจอกับตัวแผ่นเพจสีเขียวหัวหมุดเดิมไม่มีร่องรอยของการแกะหรือการย้ายแผ่นเพจหัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือว่าสาดสีมาทับอีกด้วยค่ะ ภายในด้านบนนะคะ ตรงรอยเม็ดอาร์ค ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอมาจากโรงงาน อยู่เดิมเด่นชัดไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนด้านข้าง ภายในตัวรถของเขาก็จะได้เป็นตัวภายในสี two-tone ค่ะ สีดำตัดกับตัวสีเทา คอนโซลสภาพสวยสภาพดีเลย ไม่มีร่องรอยการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยเล็บสัตว์มา ตัวเครื่องเล่นของคันนี้ก็จะได้เป็นตัวเครื่องเล่นที่เดิมมาจากโรงงาน ฟัง AM FM วิทยุ MP3 ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ตัวแอร์ได้ใช้เป็นตัวแอร์แบบ manual ปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวก และสำหรับตัวเกียร์ของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้ลักษณะดีไซน์แบบตรง ขับขี่ง่ายขับขี่สนุก พี่ๆคนไหนที่มองหารถไปให้ลูกใช้งานในมหาลัย คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคันที่ตอบโจทย์มากๆค่ะ และตัวเบาะของเขานะคะ ลูกค้าเก่าเขาใส่เป็นตัวหุ้มมาให้แล้วเรียบร้อย เป็นแบบหนังค่ะ สภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด ถ้าพี่ๆอยากได้เบาะเดิมจากโรงงานตรงนี้ก็สามารถถอดได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับตัวด้านท้ายตัวรถคันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันต่อพร้อมๆกัน ด้านท้ายตัวรถคันนี้เขาก็จัดชุดแต่งมาให้ถือว่าเต็มคันมากๆค่ะ ด้านตัวไฟท้ายของเขาเดิมๆมาจากโรงงาน ด้านล่างกันชนก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยถึง 2 ตำแหน่ง และมีเป็นตัวสเกิร์ตด้านท้ายอีกด้วย ด้านบนก็ติดตั้งเป็นตัวสปอยเลอร์มาให้ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวซีลซอกด้านท้ายของคันนี้กันบ้างค่ะ สำหรับตัวซีลซอกด้านท้ายของคันนี้ค่ะ เขาได้เป็นตัวสติกเกอร์เหรียญบาทเดิมๆ รอยเม็ดอาร์คเดิมๆ สภาพดีไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสีมา ด้านตัวหัวน็อตของเขาสภาพสวยไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขอีกเช่นเดียวกัน ได้เป็นตัวฝากระโปรงท้ายเดิมๆมาเลยค่ะ พร้อมใช้งานมากๆสำหรับ City สำหรับตัวด้านที่เก็บสัมภาระของเขาก็จะมีเป็นตัวถาดรองท้าย City มาให้ตรงรุ่น ด้านหลังมีที่เก็บสัมภาระถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆค่ะ วางของได้จริง และสำหรับตัวด้านล่างที่เก็บยางอะไหล่ของเขานะคะ อุปกรณ์แม่แรงบล็อกถอดล้อต่างๆ ก็ยังอยู่ครบ ตรงนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆค่ะ ยังไม่ได้มีการเช็คหรือทำความสะอาดต้องขออภัยด้วย รอยไม้กวาดเดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการเจาะหรือว่าร่องรอยของการติดตั้งแก๊ส สำหรับตัวด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับนี้เขาได้เป็นตัวเส้นสายลายสปอร์ตนะคะ ยังอยู่ครบไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือร่องรอยของการขูดการขีด ด้านข้างตัวรถต่างๆ ก็มีเป็นตัวสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันอีกด้วย คือสวยพร้อมใช้งานจริงๆ ซอกด้านข้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตหรือว่าสติกเกอร์บอกลมยางก็ยังอยู่เดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสีมาทับค่ะ รอยเม็ดอาร์คนะคะ ฝั่งคนขับกันบ้าง ตรงนี้ตัวยางถือว่าค่อนข้างที่จะแน่นมากๆค่ะ รอยเม็ดอาร์คเดิมๆ ร้านของเรารับประกันว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว 100% เราเขียนลงในสัญญาซื้อขายให้ชัดเจนค่ะ และสำหรับตัวแผงด้านข้างประตูคันนี้ก็มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างที่ได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วอีกด้วยค่ะ สำหรับตัวพวงมาลัยของเขานะคะ จะได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบ power 3 ก้าน พวงมาลัยสภาพสวย ไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือ และสำหรับตัวเลขไมล์คันนี้เขาวิ่งใช้งานไปเพียงแค่ 100,000 กับอีก 25,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ตัวเบาะฝั่งคนขับก็สภาพสวยสภาพดีค่ะ รถคันนี้ราคาถูก 228,000 บาท ได้เป็นตัวไมล์น้อยออปชั่นครบ เดี๋ยวปุ่นพามาชมห้องเครื่องกันต่อว่าสภาพจะดีและน่าใช้งานขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์ของเขาค่ะ ก็จะได้เป็นตัว iVTEC 4 สูบขนาด 1.5 ลิตร เชื้อเพลิงเบนซิน ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มมาอย่างแน่นอน สินซอด้านข้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คหรือว่าหัวน็อตก็เดิมๆอีกเช่นเดียวกัน คานด้านหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการตัดต่อ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าร่องรอยของการชนหนัก และสำหรับตัวฝากระโปรงของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงานอีกด้วย สติกเกอร์เดิมจากโรงงาน สติกเกอร์เหรียญบาท รอยดอทรอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบค่ะ สติกเกอร์มอกตรงนี้ก็ไม่มีพ่นสีหรือสาดสีมาทับ ได้เป็นตัวแผ่นกันความร้อนเดิมๆมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกัน มีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างตามสภาพรถนั่นเองสำหรับวันนี้ค่ะปุ่นมีเข้ามาให้ใหม่แล้ว พี่ๆคนไหนที่ตามหาอยู่ไม่ควรพลาด รถเก๋งรุ่นฮิตอย่างตัว City ในงบราคาเพียงแค่ 228,000 บาทเท่านั้น ตัวไมล์รถคันนี้ก็น้อยเพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้นเอง พี่ๆคนไหนที่สนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลย 0886059138 หรือ @car988 มีแอดด้านหน้า และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ